สวัสดีครับนะครับเนาะคลิปนี้นะครับเนาะผมก็จะพาทุกท่านนะครับ มาเบิ่งยอดอ่อนนะครับเนาะของต้นโสกเหลืองนะครับ นี่ก็คือยอดอ่อนของต้นโสกเหลืองนะครับ มาเบิ่งใกล้ๆนะครับเนาะ ก้านใบของเขานะครับเนาะก็เป็นสีม่วงนะครับเนาะ สีม่วงอ่อนเนาะทั้งใบนะครับเนาะ ใบก็เป็นสีม่วงนะครับ สวยงามนะครับเนาะ ลักษณะยอดอ่อนนะครับเนาะของต้นโสกเหลืองนะครับ กำลัง ถืกฝนนะครับเนาะถืกฝนใหม่นะครับเขาก็สิปลงยอดอ่อนเนาะออกมาให้เห็นแบบนี้นะครับเนาะ กำลังงามนะครับ ถ้าใบแก่ของเขาแล้วนะครับเนาะเขาก็สิกางใบออกแบบนี้นะครับเนาะ ใบเขาก็สิกางนะครับเนาะเขียวนะครับเป็นสีเขียวเนาะ เบิ่งก็งามไปอีกแบบนะครับเนาะ นี่ก็คือเอกลักษณ์นะครับเนาะของ ต้นโสกเหลืองเนาะ ย่อยเต็มต้นนะครับเนาะ สวยงามเนาะ ก้านใบนะครับเนาะก็ออกเป็นสีม่วงนะครับเนาะสีม่วงเลยเนาะนะครับ โสกเหลืองก็เป็นไม้มงคลนะครับเนาะเป็นไม้มงคลนะครับไม้ประดับเนาะนะครับ ก็เป็นช่วงพุ่มนะครับเนาะก็บ่สูงปานใดนะครับเนาะ บ่สูงบ่ต่ำนะครับก็อยู่ประมาณนี้นะครับเนาะ ดอกของเขาก็อาจจะเป็นสีเหลืองๆนะครับเนาะเป็นช่อพุ่มนะครับดอกของเขาเนาะ ฟักนะครับเนาะก็จะออกเป็น คล้ายๆแบนๆนะครับเนาะ ปีหนึ่งเขาก็จะออกเทื่อหนึ่งนะครับเนาะ ดอกเขาก็จะออกอยู่ช่วงประมาณเนาะมกรานะครับ ถึงเมษานะครับเนาะ สวยงามไปอีกแบบนะครับ ช่วงนี้มันฝนตกนะครับเนาะฝนตกดุนะครับ อย่างยอดนี้นะครับเนาะ ช่วง ก่อนฝนจะตกเนาะเขาแทงออกมากะแดดนะครับเนาะใบอ่อนๆเขาโดนแดดบ่ได้นะครับเนาะถ้าโดนแดดนะครับเนาะมากๆนะครับแดดร้อยนะครับเนาะก็ สิทำให้ใบเขาไหม้นะครับเนาะ ก็อัปเดตนะครับเนาะให้กับท่านผู้ชมเนาะ รักต้นไม้นะครับไม้ประดับเนาะไม้มงคลนะครับเนาะให้ได้ชมกันนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเนาะก็ขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้นะครับเจอกันคลิปหน้านะครับเนาะ สวัสดีนะครับ